สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านกำลังอยู่ในช่องของเปิ้ล Channel นะครับ2999นะวันนี้น้องเปิ้ลจะมาแนะนำสำหรับใครนะครับที่อยากเปิดบัญชีนะครับแบบออนไลน์นะครับแต่ว่ามีการมาถามน้องเปิ้ลว่าน้องเปิ้ล แล้วบัญชีธนาคารนี้มันสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ไหนบ้างนะธนาคารอื่นสามารถยืนยันตัวตนที่บิ๊กซีได้ไหมเพราะว่าบางทีอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยเปิดบัญชีนะครับเพราะว่าบางทีอันนี้เรายังอันเนี้ยน้องเปิ้ลยังไม่เคยลองนะครับเพราะว่าบางทีบางคนยังไม่เคยลองใช่ไหมอ่ะวันนี้น้องเปิ้ลก็จะมาแนะนำให้พี่ๆได้ดูกันเลยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะมาสรุปให้เข้าใจกันเลยนะครับก็จะมีธนาคารนะครับธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกร ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สามารถยืนยันตัวตนที่3ธนาคารได้ด้วยนะครับสามารถยืนยันตัวตนที่เครื่อง EDC นะครับบอกพนักงานว่ามายืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพกสิกรหรือว่าไทยพาณิชย์นะครับสามารถยืนยันตัวตนได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับซึ่งน้องเปิ้ลมาแชร์ข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้น้องเปิ้ลด้วยนะสวัสดีครับ น้องเปิ้ล Channel นะครับ เพราะว่ารักพี่ๆมากเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย